ค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านแหลมริ้วสอง
แหลมริ่วสอ งร้านนี้นะคะเป็นร้านดังของหลังสวนเลยค่ะชาวหลังสวนทุกคนต้องรู้จักร้านแหลมริ่วสองอย่างแน่นอนเลยค่ะเพราะเป็นร้านเด็ดร้านดังของหลังสวนจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผมผมชื่อสุนทรนะครับหรือว่าเรียกว่าสุนนะครับผมเป็นเจ้าของร้านแหลมริ่วสองนะครับผมซึ่งเปิดมาแล้วประมาณแปดปีที่อำเภอหลังสวนนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำอาหาร ของร้านแหลมริ่วสองนะครับผมก็จะมีแกงส้มนะครับที่ว่าขึ้นชื่อที่สุดคือแกงส้มปลาเป็นปลาผักรวมเป็นปลาหน่อไม้นะครับผมแกงส้มปลาอินทรีปลากระพงนะครับผมแล้วก็มีปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผมซึ่งจะทานคู่กับยำนะครับคล้ายๆปลาแดดเดียวนะฮะแล้วจะมีตัวไอ้นี่ตัวที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆมากที่สุดคือว่ากุ้งราดซอสมะขามกุ้งราดซอสมะขามนี่ซึ่งเราจะต้องใช้กุ้งแชบ๊วยนะฮะเป็นกุ้งเรือหางเขาเรียกเรือประมงพื้นบ้านนะฮะเราใช้กุ้งสดๆมาคือเราจะเลือกวัตถุดิบทำเฉพาะว่าอาหารสดจริงๆแล้วก็จะเป็น นี่อาหารทานข้าวต้มนะฮะคือยำไข่แดงยำไข่แดงนี่ก็ไข่แดงของบ้านเรานะฮะไข่แดงหลังสวนซึ่งก็ชาวหลังสวนทำเองแล้วก็จะมีปูดำนิ่มนะฮะปูดำนิ่มผัดผงกะหรี่นะครับผมเป็นปูดำนิ่มผัดผงกะหรี่นี่อาหารสี่ห้าอย่างนี่คือเมนูแนะนำนะฮะแล้วก็ยังมีเมนูหลากหลายอีกนะฮะอย่างเช่นขนงหมูกรอบยำปลาสลิด หรือว่าเป็นพวกหมูกรอบพวกขมิ้น หรือว่าเป็นปลากระบอกต้มขมิ้นอีกหลายๆอย่างหลากหลายเมนูนะครับผมของร้านแหลมริ่วซึ่งจะมีสอง สองประเภทนะคืออาหารข้าวต้มและอาหารซีฟู้ดทั้งสองอย่างนะครับผมนี่คือผัดฉ่าไฮไลท์ของร้านนะครับผมจะเป็นเมนูพิเศษนะครับมันมีทั้งเอ็นหอยผัดฉ่ารวมมิตรทะเลผัดฉ่าแต่ที่ที่ผมจะฉ่าคือรวมมิตรทะเลผัดฉ่านะครับผม เราจะฉ่าอย่างนี้นะฮะ ห่อหมกครับผมห่อหมกแม่ระเบียบของร้านแหลมริ่วสองเหมือนกันนะครับผมอร่อยที่สุดส่งทั่วไทยนะครับผมเป็นเมนูที่ว่าต้องลูกค้าต้องมาแล้วคือต้องทุกจานทุกโต๊ะ คือห่อหมกแม่ระเบียบ ห่อหมกนี่เราติดตามได้ตามเพจของร้านแหลมริ่วสองนะครับอาหารทุกชนิดจะตามตามได้ตามเพจร้านแหลมริ่วสองหรือว่าเพจของเจจิราจันทรนะครับผม
และนี่นะคะคือเมนูแนะนำของร้านแหลมริ่วสอง
งั้นเรามาทานกันเลยค่ะ ค่ะและอันนี้นะคะก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านที่ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ นี่ก็คือแกงส้มปลากระพงค่ะ ดูเลยนี่เป็นไง
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากปลาชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือไข่ปลานะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่มากๆแล้วก็
โหแค่ไข่ปลายังใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลากระพงนะคะเขาก็จะหั่นแบบเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เป็นพอดีคำนะคะ
ชิ้นบางๆพอดีคำ
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี
เขาจะชิมนี่นะคะ
่ เรามาชิมกันเลย
อ๋อ
อืม อืม อร่อยน้ำแกงส้มนะคือ มันเข้มข้น มันมีกลิ่นเฉพาะของตัวแกงส้มอันนี้อยู่อะ อร่อยมากค่ะ
ส่วนคะน้านะคะ ชิ้นหมูใหญ่มากนี่นะคะทุกคนดูหมูชิ้นใหญ่มากเลยค่ะแบบกินทีเดียวอิ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมไข่ปลากระพงกันเลย มาลองดู ว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า อืม ดูนะ อืม อืม
นี่นะคะใหญ่มาก อืม รสชาติน้ำยำนะคะก็มีเปรี้ยวเผ็ดนะคะแล้วรสกลมกล่อมมากเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่ทานผักนะคะน้ำยำอร่อยจนผักอร่อยเลยค่ะนี่นะคะดูค่ะ
ค่ะและจานนี้นะคะก็เป็นผัดฉ่าทะเลนี่ดูกั้งตัวใหญ่มากดู คือแบบ เหมือนออกมาจากทะเลเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาชิมมาชิมมาชิม นี่ ขอคำโตๆเลยนะ อืมและนี่เป็นเนื้อปลากระพงนะเดี๋ยวมาชิมกัน นี่ หอมมากเลยผัดชา ดูซิว่ามันจะสะใจแค่ไหนกันเชียว อืม อืม
โอ
ผัด้ฉ่าชาสะใจจริงๆค่ะ ต้องลองเมนูนี้คือห้ามพลาดอันนี้นะคะก็จะเป็นปูดำนิ่มผัดผงกะหรี
โห่ น่ากินมาก
เดี๋ยวดูนะ นี่โอ้โอ้ยโอ้ย
ใหญ่มากเลย
โอ้ โอ้ยคำใหญ่มากเลยอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ละมุนมากๆบอกเลยละมุนละลายในปากเลยอ่ะ อันนี้คือแบบ ตัวใหญ่แบบใหญ่มากๆดู ขนาดเท่ามือเลยนะ นี่เดี๋ยวมาชิมมาชิมมาชิม นี่กุ้งตัวใหญ่มากๆอืม เหมาะสมแล้วที่ร้านแหลมริ่วสองได้รับการการันตีมาตรฐานช้อน
ช้อนเงิน ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่เดินทางผ่านอำเภอหลังสวนนะคะสามารถมารับประทานอาหารได้ที่ร้านแหลมริ่วสองนะคะอาหารถูกและดีจริงๆเลยค่ะ